หลายๆ คนคงเคยมีอาการรู้สึกปวดตามนิ้วมือ ข้อนิ้วมือ เหยียดนิ้วได้ไม่สุด หรือเคยได้ยินคำว่านิ้วล็อกกันไหมคะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับอาการนิ้วล็อก หรือ Trigger Finger ให้ทุกคนรู้จักกันค่ะ อาการนิ้วล็อก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า โรคปลอกหุ้มเอ็นนิ้วมืออักเสบ เกิดจากการอักเสบของเส้นเอ็นและปลอกหุ้มเอ็นที่ใช้ในการงอข้อนิ้วมือ เส้นเอ็นมีการหนาตัวขึ้น จึงทำให้ติดขัดขณะเคลื่อนไหว หากอักเสบมากขึ้น จะเกิดปุ่มที่เส้นเอ็น แล้วถ้าปุ่มดังกล่าวเคลื่อนออกนอกปลอกหุ้มขณะงอนิ้วมือหรือกำมือ จะทำให้ปุ่มไม่สามารถเคลื่อนที่กลับเข้าปลอกหุ้มได้ แล้วส่งผลให้เกิดการสะดุด ติด หรือล็อกอยู่ในท่างอได้ค่ะ ซึ่งอาการของโรคจะแบ่งออกเป็น 4 ระยะ มีตั้งแต่ปวดข้อนิ้ว กดแล้วเจ็บ งอหรือเหยียดข้อนิ้วแล้วสะดุด ต้องใช้มืออีกข้างหนึ่งช่วยเหยียดออก และสุดท้ายหากมีอาการอักเสบรุนแรงมากขึ้น นิ้วอาจติดแข็งจนขยับไม่ได้ไปเลยค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่เสี่ยงทำให้เกิดอาการนิ้วล็อกได้ อย่างเช่น กิจกรรมที่เราจะต้องกำหรือบีบมือเป็นเวลานาน หิ้วของหนัก ทำสวน เล่นกีฬา เช่นกอล์ฟหรือแบดมินตัน อาชีพบางอาชีพอย่างเช่นทันตแพทย์ รวมไปถึงการทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ ซักผ้า บิดผ้า ก็อาจทำให้เรามีอาการนิ้วล็อกได้ นอกจากนี้กิจกรรมที่มีการขยับซ้ำๆ เช่น การใช้งานคอมพิวเตอร์ พนักงานออฟฟิศ เล่นมือถือเป็นเวลานาน รวมถึงผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคเบาหวาน โรคไต โรคเกาต์ หรือรูมาตอยด์ ก็ยิ่งเพิ่มโอกาสเสี่ยงให้เกิดนิ้วล็อกได้มากขึ้น ทุกคนลองสังเกตกันดูนะคะ ว่าตนเองมีความเสี่ยงเหล่านี้หรือไม่ โดยวิธีการรักษาอาการนิ้วล็อกมีหลายวิธีซึ่งขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงของอาการ ตั้งแต่เลี่ยงการใช้มือและนิ้วมือทำงานหนัก การแช่มือในน้ำอุ่นประมาณวันละ 15-30 นาที การบริหารมือและออกกำลังนิ้วมือ การใช้อุปกรณ์ดามกันนิ้วมืองอ การรับประทานยาเพื่อลดอาการอักเสบและอาการปวด การฉีดสเตียรอยด์เฉพาะที่เพื่อลดอาการอักเสบของเส้นเอ็นและปลอกหุ้มเอ็น ซึ่งอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ รวมไปจนถึงการผ่าตัด
ท่าที่ 1 จีบมือกางนิ้วแอนนิ้ว ให้ทุกคนจีบมือให้ปลายนิ้วทุกนิ้วแตะรวมกัน พยายามให้นิ้วเหยียดตรง กระดกข้อมือขึ้นเล็กน้อย จากนั้นกางนิ้วให้แยกออกจากกันให้มากที่สุดค่ะ ท่าที่ 2 จีบนิ้วท่ารำทีละคู่ แตะปลายนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วอื่นๆทีละนิ้ว ขณะที่นิ้วอื่นเหยียดตรง ทำซ้ำวนไปวนมาบ่อยๆกันนะคะ ให้สลับนิ้วไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ท่าที่ 3 เพิ่มกำลังกล้ามเนื้อที่ใช้งอเหยียดนิ้วมือ โดยเราจะใช้ยางยืดช่วยต้าน และใช้นิ้วมือเหยียดอ้านิ้วออก ค้างไว้นับ 1-10 แล้วค่อยๆปล่อยค่ะ และท่าสุดท้าย ท่ายืดกล้ามเนื้อแขน ข้อมือ นิ้วมือ โดยยกแขนขึ้นมาระดับไหล่ ใช้มืออีกข้างหนึ่งดันให้ข้อมือกระดกขึ้น นิ้วมือเหยียดตรง ค้างไว้ นับ 1-10 แล้วปล่อยค่ะ จากนั้นให้ทำเช่นเดิมเลยค่ะ แต่เปลี่ยนมาให้กระดกข้อมือลงค่ะ